สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ จากช่อง Honda Used Car Thailand นะครับ รถมือ สอง ขายผ่านศูนย์ Honda นะครับ วันนี้นะครับ โอมพามาชม Civic เอฟ ซี นะครับ สวยๆนะครับ มือ สอง ขายผ่านศูนย์ Honda นะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Civic รุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ปรับราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้นะครับราคาเหลืออยู่เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถปี สองพันสิบแปด ใช้งานนะครับ ตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับ เบาะหนังนะครับ ออปชั่นที่เขาให้มาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมครับ สำหรับ Civic รุ่นนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่า Civic เอฟ ซี นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับ ปรับราคาพิเศษลงมานะครับ เหลืออยู่เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถปี สองพันสิบแปด ใช้งานครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ราคานี้ หารถมือสองใช้งานอยู่นะครับ ก็ที่ศูนย์โอมนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ ลองแวะเข้ามาชมได้นะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนัง เป็นปี สองพันสิบแปด แท้ๆเลยนะครับ ราคานี้นะครับ พิเศษมีอยู่เพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับ ศูนย์ Honda นะครับ ขายเองอยู่กรุงเทพมหานครนะครับผม นะครับ ภายในกว้างนั่งสบายนะครับ น้ำมันรองรับ อี แปดห้า ได้ รถสวยนะครับ ทุกคัน เข้ามาชมรถไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูด้านท้ายกันนิดนึง ยางอะไหล่เครื่องแม่แรงนะครับ จะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ซี เอฟ ซี นี่ครับ สภาพเดิมนะครับ ทุกคัน ของเราเนี่ยมีช่าง Honda นะครับ ตรวจเช็คให้อยู่แล้วนะครับ ทุกคัน ไฟแนนซ์ก็มีบริการนะครับ มีทุกไฟแนนซ์เลยนะครับ ดอกเบี้ย มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ก็สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ภายในดำดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่จุกจิก ตอนนี้ที่เข้ามาเนี่ยรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ จุดแปด แอล ก็มีนะครับผม นะครับ เป็นกระจก ออโต้คู่หน้า หารถมือสองใช้งานอยู่นะอย่าลืมนึกถึงโอมนะครับ เดี๋ยวผมเปิด สตาร์ทรถให้ดูนะครับ เป็น push start นะครับ พวกประวัติการเข้าศูนย์บริการเนี่ย เข้ามาชมรถนะครับ เหมือนเดิมโอมสามารถเปิดประวัติให้ดูได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ มีโหมด Econ brake hold นะครับ แอร์ auto ตัว วิทยุสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับนี่นะครับ รับสายวางสายได้บนพวงมาลัย คันนี้เลขไมล์อยู่ แปดหมื่นหกพันสิบห้า กิโลนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีอยู่คันเดียวนะครับ ราคานี้ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดแปด iVTEC รถทุกคันนะครับ ก็จะผ่านการตรวจเช็คนะครับ จากช่าง Honda รวมถึงล้างขัดเคลือบสีด้วยนะครับ ล้างภายในนี่นะฮะ ฝากระโปรงห้องเครื่องนะครับ ล้างมาหมดแล้ว มั่นใจในคุณภาพของศูนย์บริการ Honda ได้เลยนะครับ มีมาตรฐานการตรวจเช็คทุกคันนะครับ ลูกค้าได้รถไปใช้งานพร้อมใช้ทุกคันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ปรับราคาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับ เหลืออยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ราคานี้ถือว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ศูนย์ Honda ขายเองด้วยนะครับ รถสภาพดีทุกคันนี่นะครับ ติดต่อโอมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ่อ แอดเป็น ไลน์ แอดนะครับ ตอนนี้ แอท Honda Used Car นะครับ โทรมาสอบถามโอมหรือว่า ไลน์ มาสอบถามโอมก่อนได้เลยนะครับ ปรับสภาพให้พร้อมใช้ทุกคัน โชว์รูมอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ บริเวณปากซอยพัฒนาการ สามสิบ ยังไงเข้ามาชมรถก็นึกถึงโอมนะครับ เข้ามาหาโอมได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ Civic สวยๆคันนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ